วิญญาณของหลวงพ่อพระครูกันรงโกวิทอดีตเจ้าคณะอำเภอ
ลอยลอยลอย
หลวงปู่ติ้ว ท่านพระครู ประภัสสรสังฆรักษ์อาสาเจ้าจิตอดีตเจ้าคณะอำเภอ ท่านพระครูอุดม คณาภิรักษ์อดีตเจ้าคณะอำเภอ กราบนมัสการ หลวงพ่อ กราบคุณบาททุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง
เอ้ยจระเข้ไปแล้ว
นะครับก็กราบนมัสการท่านพระครูนิมิต
ผมจระเข้หน่อยไปแล้วเมื่อกี้
เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลดูน ตลอดทั้งพระภิกษุสังฆ
เฮ้ยไปด้วยกันเลย
พระสามเณรด้วยความเคารพเจ้าคณะอำเภอ
ส้นกันเหรอ ส้นกันเหรอ
ท่านคงจะกลับไปแล้วตอนนี้
เฮ้ย
ส้นกันเหรอ
ไหนนั่น
ก็ขอความสุขสวัสดี
เออของแม่ไปก่อนแล้วนั่น
ผุนของคอไปแล้วผุน
มายัง
ของผมหมุน
ท่าน
อยู่เลยนะ
มาก็มาด้วย มาก็มา
ไหนล่ะ
อนุพนันบุตรชายนายอำเภอกันทร
ผุนของคอไปแล้วผุน
นะครับ
ริบๆไปแล้วผุน
ท่านธีรวัฒน์ทองใส นายกเทศมนตรีตำบลกันทรารมย์
เอาเอามันคือวันนั้นมานี่
ตลอดท่านรองแล้วก็
ไม่ไปแล้วนะ
คุณพ่อ
เกิดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำงาน
เวยวัช